งาม
โอ้ค่ะนี่ข้างล่างเป็นซุ้มส่วนตัวเลย
อ้ายพวกนี้งามขนาดพี่น้อง
จะต้องไปซื้อแล้วก็มานั่งกินอยู่พี่
ตื่นเต้น ป๊าด
คักอีหลีเนาะ
น้องตะวันค่าขนาดประเทศนะ
มาพี่ก่อนเดี๋ยวเราจั่งไปทางนั้น <laughs>
น้องมาเด้อมาชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้ากราบสบายดีกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเด้อจ้าตอนนี้เฮาก็อยู่ที่คาเฟ่ตัวเงินตัวทองนะคะ
แถวพระราม
อยู่ที่บางกะดีซอย 43 นะคะพี่น้องเนาะแถวแถวพระราม2จ้า
ไปเฮาพี่น้องเอ้ยกว่าสิมาฮอดมาถึงเนาะกราบทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะบ่าวคำจุนกะฟ้ามาเบิ่งคาเฟ่ดังเนาะพี่น้องคาเฟ่สุดฮิตเลยแหละบ่าวคำจุนเห็นใน TikTok เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวคำจุนจะพาเขาไปชมข้างในนี่เนาะก็คือบรรยากาศอยู่ภายในก็ซึ่งบ่าวคำจุนเดินทางมาก็ค่อนข้างแบบว่า
แม่
<laughs> เป็นครั้งแรกนะพี่น้องบ่าวคำจุนมาเนาะบ่าวคำจุนน่ะนั่งรถสาย140มาเนาะพี่น้องเป็นรถเหลืองเนาะมาลงอยู่ที่อู่เลยพี่น้องหลังจากนั้นบ่าวคำจุนก็ต่อแท็กซี่เข้ามาเนาะพี่น้อง100
บ่ฮู้เนาะ
บาทเนาะมาลงอยู่ที่ด้านหน้าเลยก็คือซอยบางกะดี43เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
พอดีฮอดเลยเนาะแต่ว่าบ่าวคำจุนบอก
แม่
FC ก่อนเด้อข้างในอาจจะบ่ได้บรรยายหยังหลายเนาะพี่น้องเพราะว่าด้านในเพิ่นเปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เพลงเนาะก็มี
เพลงติดลิขสิทธิ์เนาะ
พุทธิทางเขาเข้ามายังทางบ่แม่นเนาะ
<laughs>
<laughs> น้องตะวันก็เมารถเมาเรือมาพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอด
เมารถเนาะพี่น้องเราต้องได้เข้าไปซื้อตั๋วก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเป็นส่วนลดของค่าอาหารเนาะจ้ะพี่น้อง
ก็ไปแลกเอาอาหารได้เนาะพี่น้อง
แม่นคนละ50 บาทเนาะจ้า
ถ้าว่า FC มารถส่วนตัวแนะนำให้มาช่วงเย็นเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศคือสิดีหลาย
แม่น
ช่วงเย็นๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ไป
เห็นเพิ่นบอกว่าคาเฟ่นี่ราคาเพิ่นสร้างในราคาสูงเลยแม่นบ่อ้าย
สูงอยู่เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อน
เอาไปก่อนบ่ <laughs>
<laughs> ลานจอดรถเพิ่นกว้างขวางอีหลีนี่เนาะ
ว้าวสวยแท้
ไปติย่างก่อนทางเข้าบ่นี่
ทางเข้าแล้วนี่
กะบางคำจุนก็ได้เบิ่งรีวิวมาเนาะพี่น้องเพิ่นว่าค่าเข้าในราคา50
นี่ๆเพิ่นบอกว่าทางเข้า
บาทเนาะพี่น้องเนาะ
ข้อยได้ยินเสียงเพลงได้ด้านใน
50 บาท มีเพลงแล้วบ่เว้าก่อนซะนะเฮา <laughs> ข้างในเฮาอาจสิบ่ได้เว้าหยังหลายเนาะพี่น้องเพิ่นเปิดเพลงเนาะ
โอ้อันนี้จะเป็นบ่อนเพิ่นเฮ็ดบ่อนนั่งบ่นี่
ว่าไปไผสิไปนั่งสูงปานนั้น
แบบว่าบ่อนถ่ายรูปเนาะ
บ่
เป็นไฮไลท์ด้านทางเข้าของเพิ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
พี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาออกไปชมบรรยากาศข้างในเนาะนี่จะเป็นบรรยากาศทางเขาเพิ่นก็จะตกแต่งต้นไม้ไฟเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นไฮไลท์สวยงามเนาะ
บ้านบ่าวคำจุนหลายคือหยังนี่ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ
มันจะเป็นด้านทางเขาเนาะ เนาะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจะจ่ายค่าเข้าเนาะท่านละ50 บาทนะคะ สองคนค่ะ
ນີ້ເນາະ พี่ไปด้านหลัง
เราจะ
ไปเบิ่งข้างหลัง
ชมด้านหลังก่อนเนาะ
นี่ไปเอาไฮไลท์ข้างหน้าก่อนดีกว่า มาทั้งที่ต้องไปขึ้นพู้น
นี่เราก็ได้ตั๋วมาแล้วเนาะพี่น้อง
แต่ว่าข้างในพู้นเนาะพี่น้อง คักหลายเนาะ
แม่น
มื้อนี้บ่าวคำจุนเดินทางมาไกลต้องถ่ายให้คุ้มเลย
ถ่ายให้คุ้ม
<laughs> จักบาทค่าตั๋วน่ะ
ว้าว ค่าตั๋วต่อท่านเนาะคนละ50 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง กับวิวหลักร้อยล้านนะคะ
หลักร้อยล้าน
แม่น
อุบ
ก็ถือว่าสุดคุ้มเนาะ
เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวคำจุนก็ได้เบิ่งรีวิวมาหลายช่องเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าเจ้าของเพิ่น ดังเท่าที่เพิ่นสัมภาษณ์เจ้าของคาเฟ่เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าสร้างในราคา 120 ล้านเนาะพี่น้อง รวมทั้งเบิดนี่เนาะ บ่าวคำจุนก็เบิ่งรีวิวมาเด้อพี่น้อง บ่าวคำจุนบ่ได้ฮู้รายละเอียดเด้อ ก็เว้าตามรีวิวเพิ่นเนาะ
แม่นจ้า
แต่ว่าบ่าวคำจุนบอกว่าคาเฟ่นี่ลานจอดรถเพิ่นกว้างขวางหลายนี่เนาะ
กว้างขวางเนาะ รอบๆก็จะเป็นต้นตาลเนาะ
ไปย่างเจ้า
โอ้ สวย น่าแนมไปทางนั้นงามงามเนาะเพิ่นเฮ็ด
ก็เป็นซอยบางกะดี 43 เนาะพี่น้องเนาะ
ระวังตกน้ำ
ระวังตกน้ำเด้อเจ้า นี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาเข้าไปข้างใน แต่ว่าเฮาชมบรรยากาศข้างนอกก่อน
อันนั้นบ่จะเป็นมือตัวเงินตัวทองบ่เพิ่นเอิ้น จะเป็นองค์มือ
งามหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้พี่น้องเอ้ย น้องตะวันขึ้นไปข้างบนล่ะ
พี่น้องมาเด้อ มาชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้า
<laughs> ระวังตกเด้อเจ้า บ่ได้ลงเอาเด้อ
คักอีหลี บ่เพิ่นมีบันไดขึ้นเนาะ
เพิ่นเฮ็ดบรรยากาศแบบธรรมชาติหั้นนะพี่น้อง ต้นไม้ ไป มันสิยาวโพด
เจ้าบ่อยากขึ้นมาบ่
อยากขึ้นอยู่ แต่ว่า
เอ้า
บ่ขึ้น
ขึ้นมาสัมผัสดู
เอ้า
ข้อยสิ
ถ่ายข้อยแน่ ซะข้อยสิขึ้น คักหลายพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีอีหลี
<laughs> ผู้พี่น้อง แนมไปทางนั้นแหน่ ผู้ข้างบนก็มีตาจระเข้
แม่น
ตาตัวเงินตัวทองเนาะข้างบน ช่วงเย็นพอดีงามเนาะช่วงนี้มันอยากแดดแน่เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าแบบบ่ฮ้อนได้อ้ายมื้อนี้ รู้สึกแบบว่าลมเย็นเย็น
แดดบ่ปาน ไปพี่น้องเข้าไปอยู่ข้างในก่อนบ่าวคำจุนสิพาไปชม รอบๆเลยเนาะ ถ่ายรูปมา
งาม
ไป งามเนาะ
แม่น
กล้องเจ้างามเนาะ มาอย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันเด้อพี่น้องเด้อ งามหลายงามหลาย
โอ้ เห็นในเพิ่นแบบว่า
อันนี้คือแค่ทางเข้าได้นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เข้าไปข้างในนี่
แฮ่งงามเนาะ
สิส่ำใดวะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันพร้อมๆกันตื่นเต้นเด้นี่ครั้งแรกเด้นี่
<laughs>
ตื่นเต้นอีหลีเด้นี่
รู้สึกตื่นเต้นบ่ฮ้อนเลยเพราะว่าเพิ่นปลูกต้นไม้หลายหลายเนาะจักเป็นต้นอิหยังเพิ่นเอิ้นน่ะ มีห่านพร้อม เฮ้ยย่างมาทางบ่ดีบ่
ทาง บ่แล้วเราเขาอยากเข้าไปเบิ่งข้างในก่อน
บ่ นี่จะเป็นหม้องถ้าเอาลูกมาก็สามารถเล่นได้เด้อ
ชายหาดบ่
ชายหาดทรายทะเล
ชายทะเล
เพิ่นปิดเพลงนะ
นี่นั่งได้หมดบ่
แม่น มองได้เฮาสิขึ้นไป
ที่นั่งพู้นย่างไปพู้นกันเลย ที่นั่งเพิ่นแบบคักหลายเนาะ
คักเนาะ แม่น
เดี๋ยวต้องมาลองเบิ่ง
จุดนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นนั่งรับประทานอาหารเนาะ
ข้างในห้องแอร์เนาะพี่น้องนี่ข้างในห้องแอร์
พู้นสะพานให้ไหล
และเดี๋ยวเราไปพูดไปขึ้นข้างล่างโอ้วน้มาทางนี้ก็ได้
โอ
ย่าง
<laughs> บรรยากาศดีขนาด
เจ้าเห็นแต่ข้างหน้าแหล้วเจ้าน่ะ
แม่น
ป๊าดโธ่คักหลายเนาะ
ขึ้นไปพุ่นก็น่าสิได้ สำพอว่าเฮาฟังราคาเพิ่นสร้างก็ถือว่า
เนาะ
พอเข้ามาข้างในนี่
<laughs> เจ้าบ่ทันเข้ามาเห็นนี่เข้ามักบรรยากาศแบบนี้เฮานะ
โอ้โฮสุดว้าวเลย แม่น
นี่
เพิ่นมีห้องน้ำพร้อมเนาะ
โอ้คักว่ะพี่น้อง
นี่จะเป็นจุดที่เพิ่นมานั่งรับประทานอาหารนะคะท่านผู้ชม
ไม้ไฟเนาะ
มีน้ำตกด้วย
ไปชมวิวก่อนจังมานั่ง โอ้นี่ มีปลาเนาะ
โอ้มีปลาทอง มีปลาเนาะส่วนนี้จะเป็นน้ำตกแล้วก็บ่อปลาเนาะโอ้อยากขึ้นไปข้างบน
ตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้นขนาด
โอ้เพิ่นพากันนอนคักปานหยังอะ
ไปทุกคนเดี๋ยวน้องตะวันจะพาขึ้นไปด้านบนเนาะ
ส่งคาเฟ่ ไปขึ้น พี่คัก โอ้ย อ๋อเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเนาะ
แม่น
<laughs>
สวยมากๆเลย ไปเฮาเข้าไปชม
เพิ่นมีหมอนนั่งนวมเนาะ
แม่น คักเนาะ
เห็นบ่อยู่นี่ ป้า ประเทศคักอีหลีพี่น้องแบบในเทพ VI ปะๆมาพี่ก่อนเดี๋ยวเราจั่งไปทางนั้น จะได้ค่าเขา50 บาท
คักขนาด
ฮะ
สุดคุ้มเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบจุดไฮไลท์ท่องเที่ยวแห่งใหม่เนาะ คืออยากแนะนำพี่ๆ FC ทุกคนเด้อที่มีรถส่วนตัวเนาะกะมาเที่ยวสะดวกสบายเลยเนาะจ้า เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากๆเลย เหมาะสมกับการแบบมาพักผ่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะพาเขาไปชมโซนสวยๆเนาะจ้าด้านใน
โอ้โหนี่เลยไฮไลท์เลยนะนี่ โอ้ค่ะ นี่ข้างล่างเป็นซุ้มส่วนตัวเลย
อ้ายบ่แม่ งามขนาด พี่น้อง
จะต้องไปซื้อแล้วก็มานั่งกินอยู่พี่
ตื่นเต้น ป๊าด
คักอีหลีเนาะ พี่มีบันไดขึ้นอีกเด้นี่
ป๊าดงามแท้ๆเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งนี่เพิ่นมีให้นั่งเบิ่งแหน่
ป๊าดพี่น้องบรรยากาศดีมากๆเลย
สองชั้นเด้นี่
สองชั้นเนาะข้างล่างก็มีบ่
ข้างล่างก็มี เออ
เพิ่นเฮ็ดคักอีหลีเนาะ เนาะ บรรยากาศภายในร้านเพิ่นก็จะมีพัดลมนำเนาะ
มีพัดลมพร้อมเด้อเจ้า
แม่น เก๋ขนาดเพิ่นเฮ็ด สุดยอดเลย
พี่มาเดินพี่ก่อนเนาะ
เฮาเห็นในวิดีโอแหละแบบเพิ่นให้เพิ่นแบบหยัง
มาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงนี่แฮ่งงาม
ปาโธ่เพิ่นเข้าใจเฮ็ดอีหลีเนาะ
แม่น
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
น้องตะวัน คักขนาดเพิ่นเฮ็ดหั้นนะ เพิ่นรองรับลูกค้าเพิ่นได้หลายขนาดเลย
วันละ50,000เพิ่นว่า
อ้าย
หึ
งามขนาดเนาะ
งามอีหลีนี่ ชิลๆเย็นพร้อม นี่เพิ่นเอาเฮ็ดก็คือไม้เนาะพี่น้องนี่ไม้ทั้งเบิดเลย
บ่ฮ้อนเลย แม่น กลางคืนนี่เพิ่นสิเปิดไฟเด้อพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดเป็นจุกแหลมๆแหลมๆเนาะโอ้มีเสียงนกนำ
มีเสียงนกกด
นกกดบ่ค่อยได้ยินได้มาได้ยินเสียงนกกดฮ้อง
แม่น
นี่พี่น้องไปเบิ่งแหน่เนาะเพิ่นมีให้นอนพร้อมบ่แม่นติแนวเพิ่นนั่งติ
ชน
<laughs> ไป
ไปบรรยากาศแบบดีมากๆเลยเนาะพี่น้อง
มา มาพี่
ไปเจ้ายางไปเลย
มาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวจุนจะพาไปชมสวนเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาร่มมาเนาะบ่ฮ้อนปานใดดอกพี่น้องเพราะว่าลมเย็นเย็นน้องตะวันมักมักบรรยากาศนี่เนาะ
โอ้ถุงขยะตรงนี้
แม่นรอบๆเพิ่นน่าจะเป็นต้นปาล์มนะคะพี่น้องเพิ่นเฮ็ด
มาพี่
ไป
ไปขึ้นบันได
ไปเลยนี่อยากให้พี่ให้น้องมาเห็นนำกันเด้บรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะพาครอบครัวมาเที่ยวเด้อพี่น้องวันหยุดเสาร์อาทิตย์เหมาะสมขนาดบรรยากาศดีๆอันนั้นหยังนะบันไดบ่
คักขนาด
ระวังตกเด้อป๊าดคือคักแท้
ขึ้นมาไหมล่ะ
สูงสิเห็นวิวเบิดเลยเนาะ
เห็นเบิดเลย
<laughs> ขาข่อยบ่ยาว
มา
<laughs>
พี่มาฟังนี่จ้ะใครแน่แดดบดมื้อนี้
ป๊าดบรรยากาศพี่น้อง
ต้นอิหยังอ่ะต้นปาล์มบ่เฮาบ่ฮู้ต้นปาล์มนั่นแหละเนาะ
ต้นปาล์ม รอบๆเพิ่นจะเป็น
เดี๋ยวบ่าวจุนให้เบิ่งข้างหน้านี่พี่น้อง
คักอีหลีเนาะ
คักหลายงามเนาะ
สวยมากๆเลยแม่นลงทางใดโซนด้านนี้จะเป็นวิวด้านล่างเนาะค่ะพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลย
ข้างล่างเย็นๆ <laughs> ข้างบนร้อน
ถ้าเราอยู่ในกระท่อมก็บ่ฮ้อนเนาะเพราะว่าเราเดินตามอันนี้ก็
โอ้ข้างล่างงามงามคนละแบบเนาะกับข้างบนเนาะ
แม่น
ได้ไปนอนได้เลยนี่
แม่นเพิ่นนอนถ่ายรูป
ไปนอน
นี่ครับถ้าถ่ายจากข้างบนตรงนี้ครับจะสวยนะครับ ขึ้นบันไดแล้วก็ถ่ายมุม 90 องศาลงมาครับเนี่ยครับทางขึ้นอยู่
<laughs> คัก
เป็นไงบ้าง
เพิ่นเฮ็ดคักก็ดีเนาะ นี่นะ ผู้วิวฟังในแห่งคักพี่น้องเอ้ย สะพานลอย
วิวนะเมื่อกี้เนาะที่เราไปเดินมาโซนฝั่งนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง งามขนาด เดี๋ยวเราจะพาโซนนี้ต่อเนาะ
ไปขึ้นมาเบิ่งนี่กันวะ โอ้ โซนนี้กินดื่มนี่
แม่น โอ้งามขนาด เจ้าแนมเป็นไม้เฮ้ยแต่เป็นปูนเด้อนี่
ปูน
<laughs> ข่อยแนมมาเป็นไม้
เพิ่นเฮ็ดแบบใหม่
โอ้เพิ่นก็เข้าใจเฮ็ดเนาะ ไอเดียนี่แบบเจ๋งขนาดเลย
ข้างในนี่ขนาดเลยนี่คักขนาดเลยข้างใน
แม่น เป็นร้านนั่งดื่ม
มาทั้งที่เอาให้สุดเลยพี่น้องเอ้ย
จิบไวน์เบาๆ
โอ้ข้างบนแห้งคักว่ะ
คักบ่
มาช่วงเย็นเด้อข้างบนนี่
ป๊าดบรรยากาศ
นี่มันดงอันนั้นต้นไม้
ป๊าดแนมไปทางนี้
กระบองเพชร
เป็นภูเขาเลย
ป้าพี่น้องเอ้ยคักขนาด คักอีหลีเนาะ
ถ้าเป็นพื้นที่ของเพิ่นทั้งเบิดนี่คือแบบกว้างมากๆเลย
ของเพิ่นเองหั่นแหละ
โอ้
นี่ช่วงเย็นขึ้นมาข้างบนเนี่ยโอ้บรรยากาศดีสุดเลย
ยอดเลย ในข้างล่างน้องตะวันก็เห็นเพิ่นเลี้ยงพวกเต่าพวกกระต่ายนำพร้อมเนาะ
กระบองเพชร
ต้นกระบองเพชรอู้คือใหญ่แท้
ช่วงเย็นนี่คนเต็มเลยเหรอนี่ โอ้โหเพิ่นเฮ็ดคักอีหลีว่ะ นี่พี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดีขนาดเลยช่วงเย็นเนาะ
นี่ ต้นไม้มีแต่ต้นคัก
น้อง
ๆอุ้ยเจ้าบ่เอาร่มมาเนาะ
ลืม
คักอีหลีนี่ขึ้นมานั่งกินอยู่ดาดฟ้านี่
แม่น
น่ะเห็นบ่บ่ได้มีแต่เฮาเด้อ
<laughs> คิดว่าสิบ่มีคนขึ้นมา เนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ได้ไปซื้อน้ำมาดื่มเนาะเพราะว่าเฮาเดินถ่ายคลิปเพิ่งเติบแล้วก็รู้สึกหิวน้ำเนาะจ้านี่ก็เป็นเมนูที่เฮาได้สั่งมาเนาะชานมเย็นนะคะหรือว่าชาไทยเนาะแก้วเพิ่นแบบว่าสวยมากๆเลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะมีชื่อของเพิ่นตัวเงินตัวทองเนาะ
เย็นๆ เมื่อ ถุง หูหิวหั่นนะ
หูหิวแบบเก๋ไก๋ขนาดเนาะ
ถุงเพิ่น งาม
งามอันนี้จะเป็นตอกเด้อเนี่ย
ตอกไม่ไป
<laughs> ตอกไม้ไผ่อันนี้ก็จะเป็น
นินวิวพี่น้อง มื้อนี้บ่นินกิวบ่นินกิว
บนินกิ
<laughs> มื้อนี้บ่นินกิวนินกินเนาะนินวิวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคักหลาย
นี่ก็จะเป็นเมนูของไอ้คำจุนเนาะเอสเพรสโซ่นะคะราคาของเพิ่นกะ
ทั้งหมดนี่จักบาท
160เนาะแก้วละจริงๆแก้วละ130บาทนะคะพี่น้องเฮาก็ใส่บัตรที่เฮาซื้อมาคนละ50บาทเนาะเป็นส่วนลด100บาทนะคะก็เลยเหลืออยู่2แก้ว160บาทค่ะเนาะลดไป100เนาะจ้ะพี่น้อง
ถือว่าค่าข้าวก็มา
แม่นก็เอามาเป็นส่วนลด
เป็นส่วนลดอาหารเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะงามขนาดสีไทยชาไทยเพิ่นน่ะนะสีงามงามเนาะแล้วก็เพิ่นเฮ็ดนมอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้อง
เจ้ากินเบิดแล้วจึงมาถ่าย
แม่นเนาะเฮาได้ชิมแล้วเมื่อกี้นี่
บ่าวจุนมักไอเดียเพิ่นนี่นะถุงเพิ่น
รสชาติก็ถือว่าอร่อย
นี่นะพี่น้อง
แซ่บ
บอกเลยว่าชาเพิ่นนี่เข้มข้นขนาดเนาะเน้นสีพี่น้อง
เพิ่นจะเอานมไว้ข้างล่างเนาะ
เห็นบ่ เน้นสี
สีแบบคักขนาด
รสชาติเพิ่นบ่หวานปานใดเนาะพี่น้องเพิ่นเน้นชาแต่ว่าเพิ่นสิมักกินแบบนี้แหละคนกรุงเทพเนาะพี่น้องบ่หวานโอเคนี่
รสชาติพอดีเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บ
กินเพื่อสุขภาพเนาะแบบนี้
กาแฟเข้มข้นขนาดเลย
เข้มข้นบ่
รสชาติพอดีบ่หวานจนเกินไปแซ่บๆเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิไปเฮ็ดรายการรีวิวอาหารแหละเนาะพี่น้อง EP หน้าเนาะ
<laughs> ปีหน้าบ่
<laughs> เปลี่ยนอาชีพก่อนเปลี่ยนอาชีพก่อน
เดี๋ยวเฮาก็ แม่นเดี๋ยวเฮาก็จะพากันนั่งรับลมชมวิวก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จัง
นินวิวมื้อนี้นินวิวโอ้พี่น้อง
แม่นเน้นบรรยากาศ
ธรรมชาติล้วนๆใกล้กรุงเทพสิว่าใกล้ก็บ่ใกล้สิว่าไกลก็บ่ไกลเนาะแต่ว่าบ่าวจุนน่ะนั่งรถเมล์มาเนาะพี่น้องรถเมล์140เนาะมาลงที่อู่เลยพี่น้องแต่ว่าสองแถวนี่คือสิหายากเข้ามาเนาะแต่ว่าบ่าวคำจุนหันนั่งแท็กซี่
แท็กซี่
100 บาทเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ยกิน โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นบรรยากาศดีขนาด
นี่ก็ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3แล้วเนาะพี่น้องบ่าวคำจุนสามารถแวะมาเที่ยวมาชมได้เนาะพี่น้องเนาะกบรรยากาศบอกเลยว่าสถานที่เพิ่นนี่กว้างขวางแล้วก็มีจุดถ่ายรูปกันหลายเนาะเป็นหยังบ่มองก็บ่มองกล้อง
แม่น บรรยากาศดีมากๆเลยเนาะพี่น้องก็อยากแนะนำให้พาครอบครัวเนาะหรือว่าคนที่เราฮักมาเที่ยวเด้อบรรยากาศดีหลายเนาะเบิ่งจากวิวด้านหลังของเราเนาะจ้า
งามเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบคาเฟ่กลางสวนเลยนะพี่น้อง
แม่น คาเฟ่กลางสวน
ช่วงเย็นๆบ่าวคำจุนสังเกตเห็นเพิ่นมากันหลายเนาะพี่น้องเนาะ
รอบๆก็ แม่น
ก็มากลางคืนก็จะได้วิวอีกแบบหนึ่งเนาะเพิ่นจะเปิดไฟตามสะพานนี่เนาะก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องหากว่าบ่าวคำจุนอยากจะบ่าวคำจุน <laughs> หากว่า FC อยากจะมาเที่ยวมาชมก็สามารถมาได้เนาะพี่น้องอยู่ตรงซอยบางกะดิ่ง43เนาะพี่น้องเนาะ
บางกะดี
บางกะดี43เนาะพี่น้องเนาะอยู่เขตบางขุนเทียนเนาะพี่น้องก็สามารถแวะมาชมมาเบิ่งได้เนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็
แล้วก็
ช่องเฮาก็สิซ้ำกันแน่เนาะพี่น้องคลิปเนาะเพราะว่าบ่าวคำจุนสองคนนี่ไปนำกันช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนแหน่เด้อฝากสองคนตัวน้อยๆในอ้อมอกอ้อมกอดของพี่น้องทุกคนเด้อจ้าเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะหรือว่าเฮาเฮ็ดอิหยังที่บ่เหมาะสมเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนเป็นกำลังใจให้เราสองคนมาโดยตลอดเนาะจ้าไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดีและสวัสดีค่ะ
ตัวน้อยๆ <laughs> สบายดีเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่ปีหน้าเนาะ